สวัสดีค่ะ คณะครูและก็เจ้าหน้าที่วิทยาลัยการอาชีพกระบุรีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับการสร้างบทเรียนออนไลน์ และการทำแฟ้มสะสมผลงานด้วย New Google Site นะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการอบรมไป ไม่นานมานี้นะคะ แต่เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เวลาเราได้ไปดูคลิปนะคะเพิ่มเติมนะคะก็จะนำเสนอในส่วนของการ ที่จะสร้างนะคะ New Google Site นะคะหรือการสร้างเว็บไซต์ของตัวเองนั่นแหละนะคะ ซึ่งเราก็ได้ ส่งลิงก์นะคะตัว template ที่เป็นเว็บไซต์ต้นฉบับไปให้กับคุณครูทุกท่านแล้ว แล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็น เค บี ซี Model นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้า Gmail นะคะ หลังจากนั้นเปิด Gmail ขึ้นมาไปที่กล่องจดหมายนะคะ แล้วไปดู มีคำเชิญให้แก้ไขเราก็คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็ไปเปิดค่ะ ไปเปิด เปิดมาปั๊บนะคะ ก็จะเข้าสู่ หน้าจอแบบนี้นะคะ หน้าจอที่ทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เค บี ซี อ่า รอสักครู่นะคะอ่าเป็นตัวนี้นะคะ เค บี ซี Model นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Master File นะคะที่เป็น template ต้นฉบับ ถ้าเข้ามาแก้ไขนะคะ ใครก็ได้ที่เก๋ได้ส่งลิงก์ไปให้เนี่ยสามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมาหน้านี้ ปั๊บนะคะจะต้องทำการคัดลอกลิงก์คัดลอกเว็บไซต์ก่อนนะคะ ให้มันเป็นวิชาของตัวเองสำหรับคณะครู แล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่ก็ให้คัดลอกเป็นแฟ้มสะสมผลงานของตัวเองก่อนนะคะ โดยไปที่นะคะไปที่ ไปคลิกที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะ คลิกสามจุดสามจุดตรงนี้ แล้วไปคลิก ทำซ้ำเว็บไซต์ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นชื่อ ไฟล์แฟ้มของเรานะคะ ก็เป็นวิชา การ บัญชี ภาษีสรรพากรนะแล้วก็ทำสำเนา ทำสำเนา เขาบอกว่าเริ่มคัดลอกแล้วตรวจสอบอัปเดตในอีเมล แล้วก็กลับเข้าไปที่อีเมลของเราเมื่อสักครู่นี้ไปที่กล่องจดหมายค่ะ กำลังทำกำลังสร้างสำเนา เค บี ซี Model สำเนาพร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวคลิกตรงนี้ค่ะ คลิกเปลี่ยนชื่อให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เราเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วนะคะเรามาดูเนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือ เป็นวิชาของเราแล้วนะคะแต่จะสังเกตว่าเรายังแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าเรายังเราเพิ่งเข้ามาหน้านี้นะคะเราก็ copy Ctrl C copy Ctrl เราตรงนี้ค่ะ คือเปลี่ยนชื่อสักหน่อยหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทำการเผยแพร่นะคะคลิกเผยแพร่ค่ะ ที่อยู่เว็บไซต์ที่อยู่เว็บไซต์ตรงนี้นะคะเราก็ต้องใส่เป็น เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเขาบอกโปรดใช้เฉพาะตัวอักษรพิมพ์เล็กตัวเลขและเครื่องหมายขีดกลางนะคะเท่านั้นนะคะส่วนส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นรหัสก็ได้นะคะรหัสวิชาของเราก็ได้นะคะ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อ่าสมมติเนาะนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นเว็บไซต์ขององค์กรจะต้องมาระบุผู้ที่จะสามารถดูเว็บไซต์ตรงนี้ได้ไปที่จัดการค่ะ ต้องเปิดลิงก์ตรงนี้ให้เป็นสาธารณะนะคะตอนนี้เราจำกัดเฉพาะวงของวิทยาลัยการอาชีพกระบุรีอยู่เราต้องการให้ใครก็ได้ที่เข้ามาดูเว็บไซต์ของเราเราคลิกที่สาธารณะค่ะ เสร็จแล้วเสร็จสิ้นนะคะ คลิกเผยแพร่ค่ะ แล้วเราก็มาดู อันนี้ได้แล้วนะคะนี่คือหน้าตาของเว็บไซต์การบัญชีภาษีอากรของเรานะคะจะสังเกตว่าจะมีดินสออยู่มุมด้านล่างเป็นการแก้ไขนะคะเราสามารถกลับไปแก้ไขคลิกที่ลูกศร คลิกที่ดินสอตรงนี้นะคะแล้วเข้าสู่โหมดการแก้ไขได้เลยนะคะในตอนนี้ เราสามารถที่จะ ในส่วนของการแก้ไขนะคะ เกี่ยวกับ คัดลอกชื่อให้เป็นชื่อเว็บไซต์ของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ควรที่จะมาตั้งชื่ออ่า ของเราเนี่ยสามารถดูชื่อเว็บไซต์เรามันค่อนข้างจะยาวนะคะ อ่าเว็บไซต์นี้ยาว เค บี ซี ไซต์ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ตัวนี้มันยาวนะคะเราจะทำยังไงเป็นการตั้งชื่อเว็บไซต์แบบสั้นหรือว่า shorten ยู อาร์ แอล นะคะเราก็มาที่ เผยแพร่ค่ะมาที่ลูกศรตรงนี้คลิก การตั้งค่าการเผยแพร่ คลิกค่ะ แล้วก็มาคลุม ชื่อเว็บไซต์แบบยาวๆตรงนี้นะคะ แล้ว Ctrl C Copy ค่ะ ไปที่ New Tab นะคะพิมพ์ จี จี ดอท จี จี Enter ค่ะ วาง ยู อาร์ แอล เมื่อสักครู่นี้ Ctrl C มาแล้ว Ctrl V วาง อ่า อย่าปล่อยให้มีช่องว่าง เพราะฉะนั้นให้ชิดติดกันให้หมดนะคะ เป็นคำเตือนเลยนะคะสำหรับถ้าเราจะคัดลอกมาและก็มาสร้างเป็น ยู อาร์ แอล แบบสั้น Shorten ยู อาร์ แอล นะคะ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น Accounting Tag อ่ะ Tag มีไหม Accounting Tag อ่าก็มีมีนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะคะ แต่ให้เราจำได้ก็แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ของเราก็คือตัวนี้นะคะ เราอยากเปลี่ยนใหม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ Shorten หรือ customize เปลี่ยนใหม่ เอาสั้นๆกว่านี้ add tag หนึ่ง สอง add tag add tag ศูนย์ หนึ่งอ่าแค่นี้พอ shorten ยู อาร์ แอล อ่าได้เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้ add tag add tag ศูนย์ หนึ่งนะคะ เอาง่ายๆนะคะ เรามาลองกันค่ะ Ctrl C Copy เวลาเราเปิดแท็บใหม่ เราก็พิมพ์ gg dot gg slash acttax ศูนย์ หนึ่ง นะ attax ศูนย์ หนึ่ง และ enter ดูค่ะ มันก็จะขึ้นมาเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการพิมพ์นะพิมพ์ ยู อาร์ แอล ที่มันเป็น ยู อาร์ แอล ที่ยาวๆแบบนี้นะ เอช ที ที พี site Google เค บี ซี ในยาวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการง่ายๆก็คือเปิดแท็บใหม่มาแล้วก็พิมพ์ gg dot gg slash actax ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ enter ก็สามารถที่จะเข้ามายังเว็บไซต์การบัญชีภาษีอากรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องของการคัดลอกนะคะ คัดลอกเกี่ยวกับ เว็บไซต์ต้นฉบับ template ต้นฉบับนะคะ ให้เป็นของวิชาของเราหรือเป็นแฟ้มสะสมผลงานของเรานะคะ และก็การตั้งชื่อเว็บเว็บไซต์ที่ยาวๆให้เป็นแบบสั้นนะคะ แบบสั้น อ่ะก็จะ บอกถึงการทบทวนนิดนึงนะคะ การคัดลอกนะคะ การคัดลอก เว็บไซต์ต้นฉบับก็มาที่จุดสามจุดตรงนี้ มาที่ทำซ้ำนะคะทำซ้ำแล้วเปลี่ยนชื่อรายวิชาและก็ทำสำเนา แล้วก็กลับไปดูที่ Gmail ของเรานะคะ Gmail ของเรา แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำการเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ยาวๆให้เป็นแบบสั้น ก็มาคลิกที่ลูกศร การตั้งค่าการเผยแพร่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ copy ยู อาร์ แอล ยาวๆตรงนี้นะคะ แล้วเปิดแท็บใหม่ ไปที่ gg dot gg slash จี จี ดอท จี จี enter หนึ่งครั้งแล้วก็เอา ยู อาร์ แอล ยาวๆมาวางไว้แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้เรียบร้อยนะคะนั่นคือขั้นตอนของการตั้งชื่อแบบยาวแล้วก็ตั้งชื่อแบบสั้นนะคะ ตั้งชื่อแบบยาวและตั้งชื่อแบบสั้นนะคะในคลิปนี้ก็ สักสามเรื่องไปก่อนนะคะคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่ม เว็บเพจหน้าเว็บเพจเว็บย่อยนะคะเว็บเพจ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มเนื้อหาข้อความการอัปโหลด ข้อความรูปภาพนะคะเป็นเรื่องต่อไปก็แล้วกันนะคะคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ